สวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง POLK AUDIO นะครับ เป็นรุ่น R15 นะครับผมนี่นะฮะสภาพสวยไม่มีตำหนิเลยนะครับผม
I've got sunshine mine
อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากของเขานะครับ POLK AUDIO เลยนะครับผม
on a cloudy day.
นี่นะ Pre power ที่ใช้เป็น Must Sound Design ครับ
It's cold outside.
นี่นะ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ
Got an old man.
ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับร้าน Facebook นะช่องทางการติดต่อครับ
I guess
ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับผมนี่นะ
what could make me feel this way,
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังของแต่ละข้างนะครับ
my God?
นี่นะ R15 นะครับ
Talking about my guy, my guy.
serial number เรียงกันด้วยนะครับผม
I've got so much honey, the bees envy me.
เสียงดีเลย นะ
I've got a sweeter song than the birds in the tree. I guess you say what could make me feel this way, my guy. I'm talking about my guy, my guy. Ooh, ooh, ooh.
โอเคครับผม สวยมากๆเสียงดีมากๆครับผม ขอบคุณครับ